สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วกับ Drive ในช่อง Handy Drive นะครับ วันนี้ได้มาพัทยาครับเพื่อนมางานพัทยา International Fireworks สองพันยี่สิบห้า หรืองานพลุพัทยานั่นเองนะครับ รอบนี้ได้มากัน ห้า คนครับ เราเลือกพักที่โรงแรมพญานะครับ ตรงแถวพัทยาเหนือนะครับ โรงแรมที่เนี่ยก็คือได้เคยมานอนรอบหนึ่งแล้วนะครับ ชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือมาเช็คอินกี่โมง เช็คเอาท์เวลานั้น เหมือนมาเช็คอินบ่ายสี่โมงเย็นก็เช็คเอาท์ได้บ่ายสี่นะครับ ซึ่งราคาที่นี่ก็คือช่วงช่วงพลุนานาชาติคือราคาค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะครับ ห้องที่ได้อยู่ตอนนี้ก็คือคืนละ ห้าพัน นะครับ สองคืนก็หมื่นละ ห้องก็คือแบบสะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้กับหาดเลยเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงนะครับ นี่ได้เพิ่งมาถึงก็คือห้องดีครับ นอนหลับสบายแล้วก็เก็บเสียงดีมากนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ภายในห้องก็ครบครันนะครับ ห้องอาจจะไม่ได้ดูแบบโมเดิร์นมากนะครับ แต่ว่าก็ได้รับความสนใจจากคนพอสมควรเลยโรงแรมที่นี่นะครับ ได้เคยมานอนครับ เมื่อสามปีที่ผ่านมา คือได้มารอบนี้เป็นปีที่สี่แล้วครับ เคยพาคุณแม่ เคยพาเพื่อนไปพักแถวพัทยาเหนือเพื่อนๆ คือมันต้องเดินไกลมากกว่าจะเดินขึ้นไปเดินขึ้นเขา ขามาคือสบายนะ แต่ขากลับเนี่ย ก็คือแบบเดินขึ้นเขาเนี่ยฝั่งนู้นน่ะฝั่งพัทยาเหนือ คือเหนื่อยมากนะครับ รอบนี้เคยไม่นอนพัทยาเหนือเลย อีกหนึ่ง signature ของที่นี่คือดาดฟ้าครับผม ข้างบนก็จะมีเป็นอ่าเป็นบาร์นะครับให้ดื่ม มีค็อกเทลให้ดื่มนะครับ แล้วคือค็อกเทลที่นี่คือราคาถูกมาก happy hour คือหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับทุกคน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สองแก้วหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท คือเป็นค็อกเทลที่คุ้มที่สุดในพัทยาก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำเล็กๆนะครับ ก็ไม่เล็กนะ ก็เห็นฝรั่งเนี่ยเขามานอนอาบแดดแล้วก็เล่นน้ำกันเยอะ บรรยากาศที่นี่ดีครับ ก็ก็แนะนำนะครับสำหรับใครมานะครับ มีค็อกเทลหลากหลายมากมายให้เลือกเลยครับ หลังจากที่เราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะครับ เราก็เดินลงไปที่หาดครับ ทริปนี้คือได้มาสองคืนติดกันเลยนะครับ ปีที่แล้วก็มาสองคืน พัทยา vibe คือบรรยากาศคือดีมาก แล้วก็คือ sunset คือสวยมาก trick ของการมาเที่ยวนะครับ มาดูพลุที่นี่ก็คือมาหาเตียงตรงนี้ครับ แค่ที่นั่งละ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทเองนะครับ ไม่ต้องไปเช่าเก้าอี้นั่งแบบเมื่อยๆ หรือว่าไปซื้อเก้าอี้ให้เสียเวลานะครับ trick ก็คือนั่งแถวสองครับทุกคนทำไมถึงนั่งแถวสองครับ เพราะว่าเมื่อนั่งแถวหน้าจะมีคนเดินไปเดินมา ให้นั่งแถวสองนะครับ เราก็จะเห็นพลุแบบระยะไกลๆไม่มีใครแบบไม่มีใครเดินไปเดินมาผ่านบังหน้าเรานะครับ พลุแรกนะครับ ปีนี้เป็นงานเฉลิมฉลองไม่สิ ปีนี้เป็นการให้เชิดพระเกียรตินะครับ พระพันปีหลวงเนาะที่เสด็จสวรรคต พลุก็ดนตรีก็จะไม่ค่อยแบบคลึกครื้นแบบตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าคือพลุคือสวยก็คือยังจัดเต็มทุกปีแล้วก็คือสวยมาก แล้ววันที่ได้ไปคืออากาศเย็นมาก ทุกคนแบบอากาศแบบ ยี่ สิบเอ็ด มั้งประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คืออากาศแบบเย็นเฉียบไม่เคยมาพัทยาแล้วอากาศเย็นขนาดนี้มาก่อนคือแบบชอบมากเลยนะครับปีนี้ใครไม่ได้มาคือแบบปีหน้าต้องมานะครับซึ่งปีหน้าใดก็ไปแน่นอนอีกหนึ่งทริคของการมาดูพลุนั่นก็คือเดินลงไปขอบชายหาดครับทุกคนลงไปแบบติดน้ำเลยอ่ะทุกคนด้านล่างเพราะว่ามันจะเป็น slope ลงไปใช่ไหมจะเราจะไม่ไปบังใครนะครับเราไปนั่งแบบยองๆแบบดู ดูแบบพลุตรงนั้นคือเป็นแบบมันจะมี reflection ของพลุกับน้ำทะเลอ่ะทุกคนอยู่แบบ feel คือบอกบอกไม่ถูกคือแบบดีมากก็ชอบมากแล้วคือ บรรยากาศไม่มีเสียงอะไรรบกวนมีแต่เสียงพลุอย่างเดียวนะครับหลังจากที่แบบดื่มรอบหาดยังไม่อิ่มแล้วก็ให้ดื่มกันต่อนะครับกับลานเบียร์ตรงหน้าเซ็นทรัลคืนนั้นได้ก็เกือบโดนช้างกระทืบไปนะฮะตอนเช้ามาเรามากินอาหารของที่นี่นะครับอาหารที่นี่เป็น à la carte นะครับสามารถสั่งได้หลากหลายเมนูเลยคือแบบอร่อยมากนะครับจากนั้นเราก็สายๆนะครับสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงเราก็ไปเดินต่อที่เซ็นทรัลนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่ rooftop ตรงฮิลตันนะครับบรรยากาศคือดีมากแต่ตอนที่ได้ไปเนี่ยก็คือประมาณบ่ายจะบ่ายสามละคือวิวดีมากอากาศเย็นสบายแต่ว่าเขา เขาเรียกว่าไงนะครับเขาใกล้จะปิดละคือปิดไวมากเพื่อเตรียมต้อนรับแบบแขกที่จะมาตอนเย็นนะครับเราก็แค่ไปดื่มกาแฟอะไรนิดหน่อยแล้วก็คือรีบกลับนะครับเพื่อนๆมองจากระยะไกลไหมครับนี่ก็จะเห็นแบบเรือพลุเนี่ยเต็มเลยมีพลุบรรจุอยู่เต็มเลยนะครับอีกหนึ่งร้านที่แนะนำนั่นก็คือ Sunset Coffee Roaster นะครับก็คือใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลนะครับริมหาดเลยคือบรรยากาศวันนั้นคือเย็นสบายมากแล้วก็เขาก็จะมีบรรเลงเพลงแบบเขาเรียกว่านะโขนเหรออ่าเพลงระนาดนะครับเพราะว่าเขาเตรียมซ้อมเนาะสำหรับพิธีเปิดตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับเย็นวันนั้นนะครับก็บรรยากาศคือดีทุกคนดูสิพระอาทิตย์คือแบบ ตกคือบรรยากาศคือดีมากนะครับวันนี้เราไม่ได้เป็นนั่งริมหาดนะครับเราจองที่เลบีชคลับนะครับไปดูพลุแบบติด glam หน่อยวันนี้เป็นสาย glam หน่อยที่เลบีชคลับนะครับผมใครอยากไปก็คือแนะนำเลยได้ชอบ beach club ที่นี่มากนะครับวันที่ได้ไปเนี่ยเขาคิดหัวละประมาณ หกพัน กว่าๆนะครับก็จะมีเป็นพวกแบบคานาเป้อาหารนิดหน่อยหน่อยไม่นิดหน่อยนะเป็นพิซซ่งพิซซ่าอะไรแบบโอ้อาหารเยอะแยะอยู่นะครับเป็นอาหารแบบสไตล์สเปนนะครับเลบีชคลับนี้เป็น under ของ Melia Hotel นะครับพัทยานะครับบรรยากาศคือดีมากทุกคนก็คือมีหลายราคานะครับข้างล่างเหมือนจะถูกหน่อยนะครับมีเป็น beach club เนาะก็ทุกคนสามารถแบบเล่นน้ำข้างล่างได้นะครับส่วนข้างบนก็จะแพงขึ้นมาหน่อยประมาณ หกพัน กว่าๆอย่างที่ได้บอกเห็นไหมทุกคนคือวิวคือแบบดีมากแบบ perfect เพื่อนๆคนไหนสนใจก็คือมาลองเที่ยวเลบีชคลับก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปช่วงพลุก็ได้ครับ วันปกติไปเที่ยวพัทยาก็แวะได้ที่เลบีชคลับที่นี่ก็จะมีอาหารหลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นเค้กผลไม้ คานาเป้พิซซ่าต่างๆนะครับก็อิ่มอ่ะวันนั้นคืออิ่มแล้วก็จะมีเป็น ผัดข้าวผัดสเปนอ่าอร่อยมากแล้วก็มี บี บี คิว ส่วนเครื่องดื่มก็ก็จะเป็นแบบค็อกเทล อ่าสองสามอย่าง แล้วก็มี free flow เป็นไวน์ red wine white wine แล้วก็ sparkling นะครับ นั่งชมวิวไปคนเดินไปเดินมา โอ้ยวันนั้นคือแบบบรรยากาศแบบดีมาก มีความสุขมาก glam มาก ข้างๆก็จะเป็นรุ่นพี่ที่ไปด้วยกันนะครับ อีก สี่ คนนะครับ ชนแก้วหน่อยเอาบรรยากาศนะครับ การจุดพลุที่พัทยานะครับ ปีหนึ่งจะมีประเทศต่างๆเข้าร่วมนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก ประเทศนะครับ ประเทศหนึ่งก็จุดประมาณ สิบถึง สิบห้า นาทีประมาณนี้นะครับ การดูพลุจะมีเทคนิคด้วยกันก็คือโชว์ของพัทยาจะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณ สาม องค์ต่อหนึ่งประเทศนะครับผม องค์แรกก็จะจุดแบบ อ่าเบาๆหน่อยหรือแล้วแต่นะครับ หนึ่ง สอง แต่ไคลแม็กเนี่ยก็จะอยู่องค์สาม จุดแบบยิงแบบรัวๆๆๆอย่างเงี้ยครับ องค์หนึ่งองค์สองจะเป็นโชว์แบบลีลาท่าทาง การจุดแบบความสวยงามอะไรประมาณนี้ แต่อันสุดท้ายก็คือจะจะแบบฟินๆสะใจแบบยิงรัวๆนะครับ ก็ใครชอบถ่ายรูปก็ถ่ายรูปไป มีกล้องก็ตั้งไป แต่สำหรับไดก็คือแบบถ่ายด้วย iPhone สิบเจ็ด Pro Max แล้วถ่ายเป็นแบบวิดีโอแนวตั้ง คือเพื่อนคือบอกว่าสวยมาก คือ iPhone สิบเจ็ด นี่คือแบบเก็บภาพได้ดีแล้วก็คือแบบสวยมากจริงๆนะครับ วิวที่ทุกคนเห็นเนาะก็คือเป็นวิวจากที่นั่งของ Le Beach Club นะครับ ด้านหน้าสุดเลยก็คือแบบ สวยอะทุกคน เออ ก็อยากแบบไปให้ทุกคนไปเที่ยวนะ ปีปีข้างปีหน้านะครับ แล้วก็ปีหน้าได้ก็จะไปอีกนะครับ และน่าจะไป Le Beach Club แล้วไปเจอกันที่ Le Beach Club นะครับทุกคน ในโซเชียลมีเดียนะครับ ได้เห็นหลายๆคนโพสต์ complain เกี่ยวกับการมาดูพลุผมว่าไม่ได้กลิ่นแบบกัญชาบุหรี่ เยอะมากนะครับ ตอนที่ได้ไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่ อาจจะอยู่ใน location ที่ค่อนข้างที่จะโอเค แต่ถ้าใครเอาเก้าอี้มานั่งใกล้ๆกันติดๆกันนะเราไม่รู้เนาะว่าเขาแบบสูบบุหรี่อะไรกันหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับได้ได้ไปเลือกนั่งที่เป็นแบบเก้าอี้ที่เขาแบบกางให้เช่าอะครับเมื่อวานเนี่ยก็คือดีนะครับ มันแบบแทบจะไม่ได้กลิ่นบุหรี่อะไรเลยอะเออดี แล้วก็ที่เนี่ยในในงานเขาประกาศบอกว่างดขายแอลกอฮอล์ใช่ไหมแต่ข้างแบบหาดเนี่ยตอนเราไปนั่งอ่ะห้าสิบบาทก็จริง แต่เราก็ต้องเสียตังค์กับการซื้อเครื่องดื่มแบบแอลกอฮอล์นิดๆหน่อยๆช่วยแบบแม่ค้าแถวนั้นนะครับ ก็อุดหนุนเขานิดหน่อย ส่วนถ้าใครอยากแบบบรรยากาศติด glam อย่างเงี้ยนะครับ ก็มานั่งที่ Le Beach Club ได้นะครับ นี่ครับทุกคนในภาพก็จะเป็นภาพไคลแม็กซ์นะครับขององค์สามของการจุดพลุนะครับเนี่ยเขาจะยิงกันแบบรัวๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยใครสนใจอยากไปดูคลิปเต็มๆได้ก็ไปดูใน ไอ จี ได้นะครับ ช่อง Handy Drive ครับผมหลังจากจบงานนะครับแนะนำทุกคนอย่าเพิ่งรีบเดินนะครับ เพราะว่าการที่รีบเดินหลังจากพลุเสร็จ ห้า ประเทศมันจะเป็นอะไรที่แบบคนแน่นมากนะครับ ก็ต้องแบบรอให้คนเดินไปก่อนสักชั่วโมงหนึ่งค่อยเดินตามไปเดินกลับนะครับ ส่วนที่นี่นะครับที่ Le Beach Club ก็มีโชว์กระบองไฟอะไรประมาณนี้น่าสนใจทั้งคืน ก็เริ่มปาร์ตี้กันตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับแบบดื่มกันจนถึงเที่ยงคืนเลย การมาเที่ยวงานพลุที่พัทยานะครับก็เป็นหนึ่งหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับตลอดจนไดด้วยนะครับ ซึ่งไดบอกเลยว่าไดเป็นคนที่ชอบดูพลุมากโดยเฉพาะที่พัทยานะครับเป็นพลุที่แบบสวยไดก็ยังแนะนำนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สี่และปีหน้าเป็นปีที่ห้านะครับสำหรับใครที่นั่งฟังได บรรยายมาเกือบ สิบ นาทีนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีสวัสดีครับ